ลืมหรือยังทำท่าไง ร้องพร้อมกันนะคะ3 4พวกเราร้องเพลงเลยค่ะ1 2 3พวกเราร้องทำท่าไง เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก เด็กเอ๋ยเด็ก ทำท่ายังไงล่ะ ฉลองภพ ขโมย
ไม่ของใคร แต่เราอยากได้ แต่มันไม่มี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก เด็กเอ๋ยเด็กดี
ทำไงเด็กดี
หัวใจเรานี้ มีซื่อสัตย์เอ่ย
อีกเที่ยวหนึ่งพวกเราร้องเพลงบรรเลง เพลง เด็กเอ๋ย
เด็กเอ๋ยเด็กเล็กตัวเล็กเหลือที่เด็กเอ๋ยเด็กดีมีความจริงใจ ไม่ลักขโมยไม่ ของใคร แม้เราอยากได้ แต่มันไม่มี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก เด็กเอ๋ยเด็กดี หัวใจเรานี้ มีซื่อสัตย์เอ่ย
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย นั่งลงกิจกรรมต่อไป นะเอาตั้งเป็นวงกลมสีแดงวงหนึ่งเหลืองวงหนึ่งเดี๋ยวไปข้างหลังลูก ลุกเลยสิคะลูกลุกไปนั่งตั้งวงสีเขียวมาตรงนี้สีฟ้าไปตรงโน้น เร็ว เดี๋ยวจะกิจกรรมต่อไปคือหาตัวพยัญชนะ หาตัวพยัญชนะและตัวเลขไปรวมกลุ่มนี่วงนี้สีเหลืองสีเหลืองทำมาหน่อยลูก
มาหน่อย ยกมาหน่อยฟังครู
อ้าว
ยกมา
ไม่มีแล้วแต่ว่าเสียงดังกลุ่มไหนเสียงดังกลุ่มนั้นไม่เก่ง กลุ่มไหนเสียงดังกลุ่มนั้นไม่เก่ง
สั่นน้ำสั่นเลยเนาะ
หยุดหยุดหยุดอ้าว กลุ่มไหนเสียงดังกลุ่มนั้นไม่เก่ง นั่งรอให้นิ่ง ฟังว่าครูจะสั่งเลขอะไรตัวพยัญชนะอะไรในกลุ่มให้ช่วยกันทำไมคะ ช่วยกันทำไมคะทำยังไงคะทำยังไงวางไว้วางไว้แล้วเดี๋ยวช่วยกันหาอย่าเอามันหนีบไว้เพราะว่าเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวจะหาไม่เจอ น้องพลอยได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินไหม
อันนี้ลูก
เออ
ไม่เสียงดังนะคะ ไม่เสียงดังนะคะลูกช่วยกันจับให้เป็นระเบียบ
อ้าวกลุ่มไหน สามารถทำได้ตามที่คุณครู พูดต้องคอยฟังด้วยอ้าวคอยฟัง ว่าคุณครูให้หา ตัวอะไร อย่าให้กระจัดกระจายไปกลุ่มอื่นนะเพราะว่าเดี๋ยวทำไม
อ้าวจับยังไงจับเป็น
เดี๋ยวหาไม่เจอ
อ้าวช่วยจับกัน
อ้าวจับไว้ลูกจ๋า ก่อนฟังก่อน ลูกต้องฟังก่อนลูกต้องฟังก่อน
หยุดหยุดหยุด
ถ้า เราไม่มีความสามัคคีในกลุ่มเราจะหาเจอไหม
หยุดหยุดหยุดฟังครูด้วย ฟังครู อาศัย
อาศัยความสามัคคีด้วยนะ ตอนนี้มองก่อนเรามองภาพมองตัวพยัญชนะก่อนยังไม่โยนเล่น ไม่ต้องหนีบไว้ที่ใครเลยทุกคนเอาวางไว้ในกองกลางค่ะ วางไว้ในกองกลางอันแรกที่จะให้หาในแต่ละกลุ่มหาดูสิว่า หนึ่งต้องฟังนะคะ ต้องฟังเวลาครูพูด ไม่ฟังไม่ได้นะไม่ฟังจะไม่รู้ ว่าไง ต้องฟังด้วยนะว่าครูบอกเลขอะไร ในกลุ่มช่วยกันนะ วาสนาเธอได้ยินที่ครูพูดไหม
ฟัง
ของอันนี้เป็นของส่วนรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งจะเอาไปซุกไปซ่อนไม่ได้เดี๋ยวเราแพ้คนอื่นนะเราต้องช่วยกันนะตีวงไป ฟังเลขที่ครูให้หา
ใครเจอแล้วยกมือ
ใครเจอแล้วหยิบแล้วยกมือเลยนะจะดูที่ว่ากลุ่มไหน จะได้
ฟังค่ะ
เป็นกลุ่มแรก
ฟัง
เลขที่ครูให้หยิบเอาเลขวางไว้ก่อนยังไม่อยู่ในมือใคร เอาวางไว้จะไม่อยู่ในมือใคร จะไม่อยู่ในมือใครค่ะเอาวางไว้เพื่อความยุติธรรมจะไม่อยู่ในมือใคร
วางตอนนี้มือทุกคนไม่
ตอนนี้มือทุกคน
หยุด
เอาของวางไว้ก่อนใครที่ยังกุมของอยู่
หยุดหยุดหยุด
ไม่เก่ง ได้ยินไหมคะฟิล มือไม่ต้องจับทุกคนเอามือไขว้หลัง
ไว้
ทุกคนเอามือไขว้หลังไว้ใครกลุ่มไหนไม่เอามือไขว้หลังกลุ่มนั้นแพ้
ใครไม่ค่อยหลับ
เอามือไขว้หลังไม่รู้จักคำว่าไขว้หลัง เอามือไขว้หลังไว้นะอยู่ในความสงบตาคอยมองตอนนี้
ใครไม่ค่อย หูฟัง
ว่าครูจะบอกเลขอะไรและตัวพยัญชนะอะไรครูจะพูดพร้อมกันเลยจะได้ช่วยหา พยัญชนะ ที่จะให้หยิบ คือ ตั้งใจฟังนะ คือ สอเสือ
อ้าว
ฟังก่อนฟังก่อนยังไม่หยิบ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 ตามองมาก่อนยังไม่หยิบ
มือไขว้หลัง
ตัวเลขคือมือไขว้หลังไว้ก่อน
ใครไม่ไขว้หลัง
มือไขว้หลังไว้ก่อน
สละสิทธิ์ฟาว
มือไขว้หลังไว้ก่อน
ไขว้ ไขว้หลัง
ฟังพยัญชนะแล้ว คือตัวอะไร
ตอบ
สอเสือนะยังไม่หยิบ เดี๋ยวสิลูกเอ้ยฟังตัวเลขก่อน ใครหยิบแพ้ กลุ่มนี้จะฟาวเลยใครหยิบก่อนฟาวเลยนะ ยังบอกให้มือไขว้หลังเธอจะทำให้เพื่อนเสียคะแนนเอามือไขว้หลัง เอาเปลี่ยนใหม่ละ เพราะว่านักเรียน ไม่เคารพกติกา
เย็นเหรอ
พระอาจารย์บอกเอามือไว้บนศีรษะ ทุกคนเอามือไว้บนศีรษะเปลี่ยนใหม่ละมือไขว้หลังก็มีคนโกงเอามือไว้บนศีรษะ
ใครไม่ไหว
เมื่อกี้เราร้องเพลงเด็กเอ๋ยเด็กเล็กเราไม่โกงไงเอามือบนศีรษะนะ
เอามือลง
เอาล่ะ มือยังไม่เอาลงฟังสองอย่างพยัญชนะตัวใหม่ว่าอะไรหยิบให้ถูกนะแล้วก็ตัวเลขด้วยฉะนั้นยังไม่ให้หยิบใครยื่นมือมาก่อนแพ้นะมือต้องนิ่งเอาไว้ฟังสองโจทย์โจทย์แรกพยัญชนะ โจทย์ที่สอง อย่ายื่นนะแพ้เลยนะถึงแม้เธอจะเสร็จก่อนมือไว้บนศีรษะ เอาไว้บนศีรษะ ตัวแรกพยัญชนะคือยังไม่หยิบนะ ฟังให้ดีฟอฝากับเลขสี่
อ้าวฟอฝา
หาเลย ฟอฝากับเลขสี่ ใครได้แล้วยืน ยืนสิ
ยืน
อ้าวแล้วเลขล่ะเลขล่ะอ้าวยืน
เอายืนเลขสี่อยู่ไหนสี่อ่ะ
ยืนสิหยิบขึ้นมายืนสิยืนสิ นั่นแหละยืนสิ กลุ่มนั้นที่หนึ่ง
ฝอฝาอยู่ไหน
กลุ่มนี้ที่สองฝอฝาอยู่ไหนยืนดีมากหันฝอฝาให้ถูก หันฝอฝาให้ถูก
ฝอฝา
ไหนกลุ่มนี้นี่ไม่มีความสามัคคีเห็นไหม
หยุด
เห็นไหมแย่งกันเห็นไหมแย่งกันเห็นไหมเนี่ยหาไม่ หาสิคะลูกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มนี้ที่สองกลุ่มนี้ที่สามถูกแล้วถือไว้
อาทิตย์
กลุ่มนี้ไม่มีความสามัคคีเห็นไหมเนี่ยนี่ กระเด้งออกไปข้างนอกแล้ว
ไม่มา
ยืนสิคะลูก
ไม่รู้เรื่องเก็บไว้คนเดียวได้ยัง
ทำไมไม่เอาขึ้นมาเลขสี่อยู่ไหนวายกลุ่มเอาฝาฝายืนเลขสี่อยู่ไหน
สี่อยู่ไหนเลขสี่
เลขสี่
เอายืน
ยืนสิอาทิตย์ยืนอาทิตย์ยืนไม่แย่งไม่แย่ง เขาได้แล้วไม่แย่งหันให้ถูกอ้าว อ้าว อ้าว 1 คะแนนแล้วสำหรับกลุ่มนี้สีฟ้าตอนนี้สีฟ้าชนะแล้วสีเหลืองที่2สีแดงที่3สี
เอาเยอะ เขียว
เขียวที่4เอาวางลงไป
เอาวาง
เดี๋ยวดูซิว่า3ครั้งใครจะได้แต่คะแนนเต็ม3ครั้งเลย
เก็บไว้ตัวเอง
ไม่ต้องซุกไม่ต้องซุกเอาไว้ตรงนู้นไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม
นี่เลยเอามือไว้ที่หัวเหมือนเดิม
เอามือไว้ที่ศีรษะเหมือนเดิม นั่งลงไปได้แล้วมือไว้ที่ศีรษะตอนนี้สีฟ้านำ1คะแนนแล้ว
มือไว้ศีรษะใครไม่ไว้อดเล่น
พยัญชนะตัวต่อไปและตัวเลขตัวต่อไป
มัมมือไว้ที่ศีรษะ
ตั้งใจฟังมือไว้ที่ศีรษะคุณยาดา
มือไว้ที่ศีรษะ
มือไว้ที่ศีรษะ
ถ้าไม่ไว้
อาทิตย์มือไว้ที่ศีรษะ
เฮ้ยอย่ามีปัญหานะตัวโตนะ
เลขต่อไป และพยัญชนะ ยังไม่เอามือไว้บนศีรษะอีกจะเปล่านะ เลขตัวต่อไป เลข10กับดอเด็ก
เร็ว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  เลข10ยืนแล้วยืนสิยืนดอเด็กดอเด็กแล้วช่วยกันหาดอเด็ก นอเด็กไม่ใช่นอเนนดอเด็ก ดอเด็กดอเด็ก ไหน ยืนเบอร์10ไหนอาทิตย์เบอร์10แล้ว
กลุ่มนี้ตอนนี้สีแดง
เอาเล
หันภาพเด็กหันตัวดอเด็กมาด้วย
ข 10 10ยืน10
หันตัวดอเด็ก นะหันให้ถูกหันให้ สีแดงตอนนี้แดง
มือ
ถูกต้อง
หัน
ตอนนี้แดงนะจากเมื่อกี้นี่แดงที่3ตอนนี้แดงไปที่1เจอยังดอเด็กหัน เลข10ไหนโชว์ชูหน่อยชูหน่อย เก่งมาก ครั้งสุดท้ายนะตอนนี้ ฟ้าเมื่อกี้ได้ที่1ตอนนี้แดงได้ที่1เอามือเอาวางลงวางลงวางลงค่ะวางลง วางลงค่ะ อ้าวหาที่1ครั้งสุดท้ายเอาวางลงมือไว้บนศีรษะ มือไว้บนศีรษะ
มือไว้สิ
มือไว้บนศีรษะ
มือสิ
มือไว้บนศีรษะตอนนี้ยังไม่หยิบไม่จับแต่ดูซิระหว่าง สีฟ้ากับสีแดงใครจะได้เป็นที่ 1
ฟิว มือที่ศีรษะ
หรือจะมีเขียวกับเหลืองมาเป็นที่1แทนเรามาดูซิ อ้าวเลขต่อไป เลข8และชอกระเชอ ชอกระเชอ ดีๆชอกระเชอ ชอกระเชอไหน
ไหนชอบกระเชิญ
ขอตรวจสอบ ไม่มี ยืนสิยืนใครได้เลข8แล้วยืนใครชอบกระเทยยืนเร็วเร็วยืนสิยืน
เยอะ เอาสีฟ้าได้แล้ว
เลข 8
สีฟ้าได้
นี่เขาได้ก่อนอ้าววางไฟเอามาทำไมนี่เลข8อยู่นี่
เรียนตรงนี้เรียนตรงนี้
นี่นี่ยืน
ไว้
อ้าวเร็ว นั่นแหละนั่นแหละยืนยืนยืน อ้าว
นั่งลงไม่ได้ดอชดาชอ
ว่าไงชอกระเชอชอกระเชอ อ้าวเดี๋ยวถามก่อนชอกระเชอคืออะไร
อะไร
คือต้นไม้ แล้วไหนล่ะยืนยืนสิอ้าวเจอแล้ว ตอนนี้เป็นสีเขียว สีเขียวได้ก่อนชอกระเชอคือต้นไม้หันหน้าให้ถูก หันหน้าชอกระเชอมาเลข8โอเค
ไม่ดีเลยฟิล
อ้าว ยืนดีๆสิคะลูกหันภาพตัวพยัญชนะออกมา ฟิล
อ้าวหัน
นี่ชอกระเชอคือต้นไม้อ้าว สีเดียว นั่นมันใบไม้ อ้าวฟัง เดี๋ยวคุณครูจะส่งเหมือนกับ นักเรียนต้องตั้งใจฟังค่ะหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวครูจะส่งซองให้นักเรียนเคยเห็นแล้วว่าครูจัดเก็บยังไง
อ๋อ
จัดให้เป็นระเบียบจะดูซิว่าเหมือนจัดหนังสือเมื่อเราทำ กิจกรรมอะไรเสร็จแล้วเราต้องรู้จักเก็บนะตอนนี้มีสีเหลืองสีเดียวที่ไม่ได้ที่หนึ่ง จะมีที่หนึ่งก็คือสีฟ้าสีแดงและสีเขียวของเราจะเป็นที่สองตลอดยืนช้านะคะทีนี้มาดูว่าจัดเก็บ น้องหนูวางเลยลูกแต่ให้เขาทำเองจัดเก็บดูซิว่า
เก็บเองช้าๆ
ต้องทำยังไงก่อนคุณครูสอนวิธีเก็บแล้วอ้าว เอาอะไรออกก่อน ดีๆลูกดีๆช่วยกันช่วยกัน วางใครเสร็จก่อนเอาอะไรออกก่อน วางยังไงวางไง วางให้เป็นระเบียบค่ะอย่ารีบ จัดยังไง อ้าวหอบหอบหอบ ไม่เสียงดัง ทำอย่างไรถึงจะเรียบร้อย อ้าวอย่างนี้ไม่น่ารักค่ะไม่น่ารักไม่น่ารักค่ะไม่น่ารักค่ะ
อ้าวทำไง
ไม่น่ารักค่ะ วางยังไงคะถึงจะเก็บได้ ช่วยคิดช่วยคิด
อ้าว
ช่วยคิดวางไงจะเก็บได้กลุ่มนั้นฟาวค่ะเพราะว่าพี่หนูช่วยจับ นะสามกลุ่มนี้ ให้สามกลุ่มนี้คิดเหตุผล ช่วยเก็บอ้าวจำยังไงคุณครูสอนแล้วทำยังไง แล้วนี่เป็นแถวไหมคะ ไปอยู่ที่สีเขียวให้ฟาวเพราะว่า มีคุณครูช่วยกำกับฉะนั้นสีอื่นทำให้ดีๆช่วยกันจับให้เป็นระเบียบ อ้าวใส่อย่างนี้จะใส่ได้ไหม
ไปอยู่ที่สีตัวเอง
ทำยังไงจะให้เหมือนอย่างนี้ ตอนนี้สีฟ้า สีแดงสีเหลืองทำอย่างไรจะให้เป็นแบบนี้ได้เอาลองดูสีเขียวนั่งไว้ สีเขียวปาไปแล้วนะไม่มีคะแนนถดไป อ้าวอย่าทะเลาะกันค่ะ สามัคคีกีตาร์จะวางยังไงล่ะให้มันเป็นนั่นน่ะเพื่อนต้องช่วยกัน
ฟิลไม่รู้เรื่อง
อ้าว
ทำเอง ฟิล
ครูสอนแล้วว่าทำยังไงอย่าเอามาโยนเดี๋ยวกระจาย
เอานั่งรอไว้นั่งรอ
ทำยังไง แล้วมันเรียบร้อยไหมล่ะคะเราต้องฟังเหตุผลเพื่อนบ้างเราทำแบบนี้แล้วลงได้ไหม เนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีความช่วยเหลือไม่มีความสามัคคีในกลุ่มต้องทำให้ได้ค่ะใจเย็นๆอย่าเถียงกันหาวิธี ลองดูซิ นี่ครูให้นักเรียนลองคิดเองนะเนี่ย หาวิธีทำอย่างไร อ้าวทั้งหมดนั่งลงก่อนค่ะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนหันมาดูหันมาดูนั่งลงก่อนถ้าเก็บแบบนี้ นั่งลงก่อน สีแดงเสร็จแล้ว
นั่งลง
เห็นไหมนี่ ทำไมได้เป็นอย่างนี้ถ้าเราจัดแบบนั้นลงได้ไหม อ้าวสีแดงว่าไงเสร็จหรือยัง สีแดงเสร็จอันแรกเลยนี่ เพราะว่าสีแดงทำเองหมดเลยใช้ได้ถ้าสีแดงมี2คะแนน อันไหนสีอื่น
แยกอีกอันนึงค่ะ
เนี่ยเพราะว่ากีตาร์นี่เอง เมื่อกี้กูเห็นโยนมุบมับมุบมับอยู่
ใส่ดีๆลูก
วางยังไงวางยังไงต้องหามุมให้มันลงได้บอกแล้วลูกบอลตั้งทีแรกอยู่ต้องอยู่
นี่ฟิล
น้องพลอยมือล้วงลูกบอลออกมาค่ะ
เก็บ
เอาขึ้นก่อนสิ
ดูตามแบบเพื่อนแล้วเก็บใหม่ลูก ดูตามแบบแล้วเก็บใหม่
ดูแล้วเก็บให้ดี เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
ค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวให้เขาลูกบอลออกก่อนแล้ว เอานี้เรียงลงไปเรียงลงไป
ปรเมศเดี๋ยวค่ะ
เอานี้เรียงลงไปสิคะลูกเนี่ย
เดี๋ยวค่ะใจเย็นๆใจ
เรียงลงไปเรียงลงไปอีกเรียงไปอีก แล้วเอาสามเหลี่ยมวาง เอาแล้วเอาสามเหลี่ยมตั้งนี้แล้วอีกอันนึงอีกอันนึง
ใจเย็นๆเดี๋ยวค่ะ
วางไงวางไงที่จะลงได้
วางให้ตรงมุมค่อยๆค่อยๆ
ต้องเอาให้มันตะแคง
เอาค่อยๆ ค่อยๆ นี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆวาง
อ้าวสีแดงนะคะจะถูกตัดคะแนนคนที่ไปเล่นของเล่น
อ้าว
คนที่นอน ใช้ไม่ได้
ค่อยๆ ค่อยๆ
เพื่อนเขาดูที่ผู้หญิงเขาช่วยกันทำผู้ชายไม่น่ารักเลย
ค่อยๆค่อยๆ
อ่ะวางให้ดี มันขาดมาแล้ว
ค่อยๆ
อ่ะโอเค
นี่ใครวิ่งเพิ่ม เฟลเธอไม่นี่เลยนะ
ไหนสีไหนจะเป็นลำดับต่อไปที่วางได้เรียบร้อย
เอาลูกบอลใส่นะลูกลูกบอลใส่
มันอย่าดึงมากค่ะมันจะขาดหมด นั่งลง
อันหนึ่งโยนอยู่นั่นแหละพยากรณ์
ไหนไปดู เนี่ยมันไม่ตรงกับนั้นนะ
ไม่
ลูกใส่ไม่ตรงกับเส้นของมันอ่ะ เอาออกมา
ไงเอาลูกบอลมาก่อนเอาลูกบอล
อ่ะอันนี้จะได้ที่สองไงเอาเร็วเร็ว
วางค่อยวาง
อ้าว อาศัยความสามัคคี นะ อ้าว ตกลงสีเหลืองเร็วๆว่าไงลูก อ้าวตอนนี้สีเขียวนั่งให้เป็นแถวลูกสีแดงนั่งให้เป็นแถวค่ะนั่งให้เป็นแถวค่ะ อ้าวนั่งให้เป็นแถวกิจกรรมต่อไปสุดท้าย
มา
กิจกรรมสุดท้าย
เสา
หาภาพพร้อมกับคำ นะคะหาภาพพร้อมกับคำกลุ่มนี้เก็บเร็วๆสีแดงนั่งเป็นแถวไว้ค่ะลูก
ยัง
ดูซิใครนั่งเรียบร้อยมีคะแนนบวกให้
ไม่ดียังไม่ดีเก็บให้ดี ไปช่วยกันเก็บก่อนสีฟ้ายังไม่ดีเลย
คุณครูจะมีคะแนนบวกให้สำหรับนักเรียนที่ เก็บงานเรียบร้อยนั่งเป็นแถวทำสมาธิ กีตาร์จะถูกหักคะแนนไม่น่ารัก ตัวโตสักเปล่าไหนว่า10 ขวบไง
เขียวนั่งสมาธิ
เหลือ5 เดือน
เขียวสมาธิ
ทำหลับตาทำสมาธิ
นั่งสมาธิ
ให้เพื่อน
หยุดหยุดนั่งสมาธิได้ยินไหมคะ
กิจกรรมต่อไปนะคะ เก็บให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
นั่งสมาธิ นั่งสมาธิ ยัง